มีข่าวออกมาแพร่สะพัดเลยนะคะว่ากรรมการในการตัดสินการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชาครั้งนี้ จะใช้กรรมการผู้ตัดสินเป็นชาวกัมพูชาทั้งสิ้น โอ้ my god ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เรามาทราบกันก่อนดีกว่าค่ะว่าณเวลานี้ความเคลื่อนไหวของกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพในการจัดครั้งที่ สามสิบสอง นี้เป็นอย่างไรบ้าง ณเวลานี้นะคะคบเพลิงได้แห่จากเวียดนามให้สู่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติของฟิลิปปินส์และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติที่ประเทศฟิลิปปินส์ได้นำคบเพลิงนี้มาสู่ประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและเช้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศกัมพูชานะคะได้มีการจัดแห่คบเพลิงเนี้ยรอบเมืองรอบประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าคบเพลิงเนี่ยได้ถึงประเทศของตนเองประเทศเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราพร้อมที่จะจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะคบเพลิงนี้นะคะก็ถือว่ามาจากเวียดนามไปพักอยู่ที่ฟิลิปปินส์และเอกอัครราชทูตกัมพูเชียกัมพูชาในประเทศฟิลิปปินส์ก็เป็นคนนำส่งให้ประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยก็ต้องแห่รอบเมืองให้แฟนๆชาวกัมพูชาได้ชมคบเพลิงนี้นะคะและถือว่าอย่างที่บอกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์เลยนะทางกัมพูชาเขาระลึกไว้แบบนี้เลยนะคะเขามีการแถลงไว้แบบนี้เลยว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศกัมพูชาจัดการแข่งขันซีเกมได้เป็นครั้งแรกเรามาพูดถึงการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชากำลังจะจัดขึ้นนะคะทุกคนรู้ไหมว่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี้ยนะคะประเทศข้างๆกัมพูชามีเพียงสองประเทศเท่านั้นที่ได้สิทธิ์การถ่ายทอดสดฟรีนั่นก็คือประเทศเวียดนามและประเทศมาเลเซียค่ะนอกเหนือจากนั้นทุกประเทศจะต้องซื้อค่าลิขสิทธิ์เพื่อนำมาถ่ายทอดสดในประเทศตนเองนะคะต้องบอกว่าโอ้โหค่าเงินนี่หนักจากที่เราซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซีเกมประเทศเวียดนามไปเมื่อปีที่แล้ว หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐวันนี้ปีนี้กัมพูชาเรียกเก็บเงินเรา แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐโอ้ my god นายก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเผยแล้วว่าเปิดเผยเมื่อวันที่ประมาณ สิบสี่สิบห้า มีนานะคะว่าประเทศไทยจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชาทั้งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ในช่วงระหว่างการพูดคุยกันหรือเปล่าหรือว่าประเทศไทยมี กลยุทธ์หรือว่ามีการเตรียมพร้อมในการไปถ่ายทอดแบบไหนหรือเปล่าที่จะไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่องความคืบหน้าการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมเพราะว่า ก็ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะพวกเราได้ดูทุกปีเลยถ้ามาปีนี้ไม่ได้ดูนี่ น่าจะรู้สึกแปลกๆนะคะเพราะเป็นการรวมตัวทีมชาติในทุกกีฬาของประเทศไทยด้วย ต้องบอกว่าก็น่าสนใจนะคะเราต้องได้ดูสิที่สำคัญนะคะณเวลานี้ประเทศกัมพูชา ก็อย่างที่บอกเขาก็รับบริจาคเรื่องเงินใช่ไหมคะรับบริจาคเรื่องอะไรต่างๆด้วยที่แต่ละประเทศจะสนับสนุนก็คือกัมพูชาพร้อมรับทุกอย่างนะคะและมีการรับสมัครอาสาสมัครด้วยไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครในประเทศของตนเองรวมไปถึงอาสาสมัครต่างประเทศด้วยนะคะผู้ที่ จะเข้ามาสมัครใจเนี่ยผู้ที่สมัครใจในการจะมาเป็นอาสาสมัครการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ด้วยดังนั้นนะคะต้องบอกว่ากัมพูชา ก็พูดได้เลยว่างบน้อยดังนั้นมีข่าวแพร่สะพัดออกมาค่ะว่า ผู้ตัดสินกรรมการในทุกการแข่งขันกีฬาซีเกมที่จะแข่งในประเทศกัมพูชาครั้งเนี้ย จะใช้ผู้ตัดสินในประเทศกัมพูชาทั้งสิ้นเพราะกัมพูชาไม่มีงบในการไปจ้างผู้ตัดสินต่างประเทศมานะคะโดยปกติแล้วเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นกีฬาวอลเลย์บอลหรือกีฬาอื่นๆเราจะเห็นว่าผู้ตัดสินมีหลายต่างชาติมีหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดประเทศไทยหรือแม้กระทั่งผู้ตัดสินเวียดนามเองก็คือมีผู้ตัดสินพร้อมเพราะว่ามันก็คือเป็นความยุติธรรมด้วยไงคะแต่ครั้งนี้ข่าวแพร่สะพัดออกมาว่ากัมพูชาจะใช้ผู้ตัดสินในประเทศของตนเองล้วนๆในทุกประเภทกีฬาค่ะตารางนะคะก็ออกมาแบบคร่าวๆแล้วนะคะซีเกมแต่ว่าการจัดเวลาอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่ออกนะคะทางประเทศกัมพูชาก็ได้ออกเป็นตารางไว้แบบนี้ค่ะก็ถ้าเราเห็นก็วอลเลย์บอลในร่มนะคะ ก็จะเริ่มแข่งตั้งแต่ก่อนเปิดการแข่งขันเลยตั้งแต่วันที่สามวันที่สี่เลยนะก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะคะว่าตารางของแต่ละประเทศแข่งอะไรจะเป็นยังไงบ้างอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ที่กัมพูชาจะใช้ผู้ตัดสินจะใช้กรรมการในประเทศตนเองล้วนๆเพราะว่า ก็ไม่มีงบนะคะในการในการจ้างผู้ตัดสินต่างประเทศและณเวลานี้ก็มีการเตรียมพร้อมกันน่าจะพร้อมแล้วล่ะค่ะเรื่องผู้ตัดสินเรื่องกรรมการนี่ก็น่ากลัวนะคะเนี่ยแฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะเมนเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกซีเกมที่ประเทศกัมพูชาด้วยค่ะ